กู้ อี พีสุดท้ายสำหรับตีแตกนะครับ
มา อีพีที่สาม
ตามสัญญากัน
ของตีแตก
นั่นละประท่านกัน ซื่นใจซื่นบาน
เศร้าแน่
นะครับเอาก่อนสิรับชมคลิปครับ
ยังขาดทุนอยู่ห้อง
เอ่อปุ่มไลค์อยู่ไกลอย่าลืมกดให้ประธานเด
เดี๋ยวเขาสิส้รุปยอดสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อเป็นกำลังใจ ให้ประธานแน่ เออรักน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะ
อ้าว โอ้ย
โอ้ยเนาะ เออไปได้
มาเอาบ่เอาบ่เอา
เอามาเบิดนั่นละยาย
โอ้ย เอาเนี่ยคอยเอากัน
เนี่ย
เสียดายไหมเอาสองร้อยสองร้อย นั่นเก็บป่ะเอา
ขอเอาสองร้อยเอาเปิดเปิดอืม อืม อืมโอซาบาเนี่ย อืมได้กินอยู่อ่ะลงไหมลงไหมลงไหม
เก็บป่ะเอาเฮ้ยเนาะ
เออว่าเป็นยังดอกว่าเป็นยังดอกเออเอาซะสองร้อยสามร้อยปันกันไปนั่นละอืมลงไหม
ปัน ปันกินกัน
อืม
อ๋อก็ปันกินกันอ๋อยังแบบ <laughs> ใบปะเนี่ย
<laughs> จะไหวบ่นี่ยายฮะ
เออ
กาแฟตาประธานกูบ่
ป้านี่กินกาแฟเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าก็ว่ากาแฟเบิดกัน
ผู้ใดเฮ็ดนี่ข่อยเฮ็ดเด้เนาะ
อันค่อยกินอืม
โอ้
โอ้ยเนาะ
สมาสิจังใดล่ะบัดนี้ อ๋อเบิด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 พ่อได้กวางไง เออ
อืม
โอ้ยวะ มันของประธานนี่นะ
มันหยัง
มันนี่แหละ
คือว่ากล่องใหญ่ๆอยากกล่องใหญ่ๆที่ว่ากล่องใหญ่อยู่ติมื้อนี้
โอ้ยแซ่บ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  ขายเนื้อไม่สิ้นแห่งขายก็นะให้ เอฟ ซี กินก็นะ เพราะว่าไปซอยดาวได้กระดงมานี่
เอา
อีไปท่านเฮ็ดอีเป็นสิ้นแห่งแซ่บเด้เอฟซี
สองร้อยสองร้อยน้อยๆ
อีหลีได้บ่ได้บ่เด้ สองร้อยนะยาย เอ็ด เออไก่ลงมา เอาหมดเลยมีเท่าไหร่เอาให้หมดว่าแต่อย่าพักว่ะ อืมนั่นแหละสิ่งที่ต้องการ
<laughs> กะสิโพดโพดดอกเอาสองมาเอาสามมากินสอง
ก็มีสำนันละยายกินกันสำนีล่ะ อืม
อีพี่นี่อีพี่ตัดสินได้พี่น้อง
อืม
เขาจะไปเล่น ไก่จากชั่วโมงหนึ่ง
พร้อมให้โอนได้ยายมื้อนี้
เศร้าเศร้าบ่โอนจ้างก็บ่ได้โอนมื้อนี่ โอนได้แต่ปอกเด้งเท่านั้นล่ะ
เอาเบิด รุ่นสามตัวพ่อ อ่ะสี่ร้อยสี่ร้อย สองสามสี่
เอาเบิดเอาเบิด
เอาเบิดมายายเนาะแปดร้อยเนาะ
อืม อืม ยาพะ
เอ็ด
อืมอืมวัตยพะวัตยพะ
เออดีใจน้ำเด้ อ เปิดให้กันกินนั่นละไป
จะเปิดกินกัน
เปิดกินกัน ตายตายตาย อัน เอฟ ซี ครับอันสีขึ้นอยู่เด้อเงินบ่าวอ้อยกับเงินสาวน้อย
เอาประทันมาเต
ว่าเขาบ่ทันมากครับ
แม่นข่อยต้องเอากับอันเจ้าหน่อยขึ้น
เออ
สองร้อย
เอาก็ก็คือตัดได้ดีแท้หลายตาหรอดิข่อยเป็นจังใดก็เดี๋ยวนี้มันเป็นเสี้ยนอีหลีติ
เป็นเกากิ้ง เป็นเกากิ้ง
บ่แม่น
เป็นยัง
เขากู้
เกากู้เต
อืม
เอา สองร้อยเนี่ยเกากู้
ฮะ
สองร้อย
เอิ้นคือเสี่ยวแท้
เอาบ่มีแม่
เออ
โอ้ยเนาะ
เอาจักหกร้อยนะ
เกากู้ป่ะ
หกร้อยหกร้อย
เกากู้
แม
เอ็ดมากิน
่ ให้ไหมอ่า จ่ายลงไปตอนตัวขึ้นบ่ถือเนาะ
จ่ายตัวบ่ถือก็ต้องจ่ายแหละ
อืม ได้หลายหลายอยู่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาไป
เอามันจะไปได้ทุนปอกเด้งขึ้นอีหลีติพี่น้อง เจ็ดพันพุ่นดิ มันหน่อยๆดิมึงว่าหาพันมื้อใดก็นำต่อทุน มันข่อยค้านล่ะติ
เงยบ่ค้านดอกค้านกันจังได้โอ้ยสองสีหูเอาเบิด พันสอง เขาล้ามมากกะโลมาก
เดี๋ยวเขียนยันก่อนจุ๊บจุ๊บ
นี่บ่ล่ะโอ้ยจะจะจะจบสีเขียนด้วยยา
ก็เขียนผิด
ย เตี้ย
ก็เขียนผิด
เขียนดอกจิกก็เลยเป็นผู้ดำจ้อยโอ
เออ้
ยเจ้าก็บ่บอกเพิ่นเนาะบอกแต่สีเนาะ กันดอกจิกมากกว่าเรียบร้อยเด้อ ไป สู้ๆครับพี่น้องสู้ๆครับ อ่ะ อืม
อืม เอาเบิดเอาเบิด
เบิดเนาะ
สองสีเออ
โอ้ใจถูกป่ะ อยากได้ตัวใด
อะไรกันนะ
เอ็ด
บ้าเบิ่งดู
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสี่ร้อยอ้าวถือไว้ค่อยแน่ เป็นแปดร้อยตี
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดิเอาสองสีขอหลอดดีว่า
เบิดเลย
เอาจัก
เบิดเลยหน่อยๆนึง
เอาสองร้อยสองร้อยสองร้อยเอาทุนขึ้นก่อน
ตัวอีไงมากินแท้อีกสองนึง
มันมีแต่เดียว อ่ะ
เขาเรียกแบบน้องแท
เอ้ อสู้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 เด็กทุนขึ้นแล้วในกล่องมีแต่กำไรครับ
โอ้เบาคักเนาะ
ยาย
อืม
เล่นอย่างมีสติ
อืม
อ้าว จัดไปจัดไปโอ้ยลอยมายัง บ่เอา
โอ้ยมีสีเดียวสองร้อย
ใจเถอะป่ะ
พุ่นน่ะ นี่ตัวคิงเนาะ
ข่อยก็มีแต่ข่อยบ่เอา
คิงอ่ะ มีสีเดียว
บ่เอาซื่อๆนี่
แล้วก็ยังมีสติ
แนวหนูมันบ่ได้ไงมัน เอ้า อ่ะ
ไพ่มาอีพี่แรกไพ่งามงาม
อืมสองสีเออจังสีมันพอได้อยู่นี่ นี่นี่
อืม เอาเบิดเอาเบิด
เอาเบิดเอาเบิดป้อนไปติ เอ็ด เออมึงเด้อข่อยสิเอาเบิดเด้อ
อืม ก็มาให้เจ้าเอาก่อนวะเอาจับ
ขอบคุณนะยายเด้อ
เออ
ที่ยังเป็นห่วงเป็นใยกัน
เดี๋ยวจะเสียเงินลงเสียเออ เจ้าเก่าเบิดที่ตานี่
เดี๋ยวไปเบิ่งไปข่อยก่อน
เอาอยากได้กล่องใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆคือบ่กล่องใหญ่เนี่ยมื้อนี้
เดี๋ยวเอา
อีพี่นี่บ่มีกล่องใหญ่เลยติ
งานมีแต่สติ สัมปชัญญะ เอ้า โอ้ยบ่สองกับสามเนาะไผประธานนี่เนาะแข้งบ่เฮา
โอ้ย สี่สีสามสี
อ่ะ มายายข่อยบ่เอา
เอาเบิด สามสีสองสีน้อยๆอีกละอีกละติ นั่นเจ้าก็อย่าเล็งระวังตัวหลาย
เห็นบ่ ถ้าแม่นแค่ในประธานเอาหันเรียบร้อยบ่รอดเห็นบ่ไม่เอาหรอก เย็นดีเย็นค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันจบปีพี่แล้วนี่
อืม เจ้าก็ไปเอาขึ้นเก่าเก๋ตัวสิยากหยัง
มันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วเก้าเกณฑ์น่ะนะ
แม่นบ่
เออ
ก็ลองเบิ่ง อืม ใช่อยู่ดอก
อิหยังบ่ดิ
เอายาย เอาก่อน
สองร้อย
สองร้อยเอ็ด
อืมเนี่ยมึงสิ
เออเอาไป
เจ้าบ่
เอาอยู่
เท่าไหร่
เอาเบิดนี่ละ เปิดตัวใดมากกับเปิดมายายว่าแต่อย่าเปิดโต๊ะขยัน ก็ไม่ได้มันร้อน
คุณน่ะไพ่เล่า
จังสีมันยังเป็นตาเอาจังบ่เสีย
ว่าซั่นบ่
เอ
อื
อ
ม อืม
อืม เขาเรียนได้ อีซี่เขากับแฮปปี้ ใจดีให้ยืม
แฮปปี้
เออใจดีให้ยืม เอามาจากคนละ สี่สาหารไว้เด้อบอกสีดาเอฟซีเอ้ย เอามามาเปิดมาไว้ย้ายสี่ร้อยนั่นล่ะ
อืมสองสี่
บ่ทันได้ฮอดเจ้าดอกบ่อื้อบ่อ้าดอกได้เฮ้ย
อืม พอมี
บ่มี
ขอเบิดขอเบิด
มันแปดร้อยเด้
แปด ขอก็มีสองสีคือกัน
ได้บ่ยาย
ได้เนาะ
เออได้ก็เอาไป
เอาหาไปกินจ้ะ
เออเอาหาก็ได้หาก็ได้ได้เบิดซุอย่าง หาสาบเจ้าสาบ
ก็แดดมันร้อน คือหมอยลงหมอยลงจะปัดเนี่ย
อืมบ่ไหวกาแฟตาประธานกูเด้อ
เจ้าคือว่าแบบอันข่อยกินหมดแล้วยังแต่กาแฟดำข่อยบ่กิน
อื มกินแล้วสู้ซ่าสะใจกาแฟตาประธานกู้
เจ้าก็ไปซื้อมาเติมใหม่แน่
เออสั่งอยู่สั่งอยู่
พอดีแล้ว
เอาไปตัดดีไหม
เกากู เตะ
อืม เห็นบ่ ว้าว ว้า
อ๋อ
ว ว้าว
เอาเบิดเอาเบิด
เบิดต้องย้ายเนาะสี่ร้อยนี่นะ
อืม อืมว่าแต่ขอบ
ไม่จงไหวไฟที ขอบ
อืม
เอ
อืม
ออุตสาหนี่จะเบิ่งไฟไฟบ่
บ่
ไปให้เบิ่ง
เพื่อ
จากวัน
สองสีหนึ่งตัว
สองสีแต่มันกะสาใจ
มาอีกสามตา
มันสิสามตาอย่างตีแตกอยู่นี่ยาย
เอา
เออเจ้าคิดว่าจังใด
เออ เราก็ลืมข้าวเนาะ มันหมดกล่องแล้ว
อืม เบิดของสันตัวมาสามตาจังไดสามตากับพุ่นละหกโมงแรงพุ่นละแม่
เออหมดกล่องนี่แหละหมดกล่องนี่ละ เอารอปี
เอามาเอามาเอามาเอาเบิดนั่นล่ะ
เจ้าไปว่าจงให้ข่อยนะ
บ่ขันข่อยบ่ได้ตานี่ก็ให้เจ้ากินซะ
กินซะ ไม่กินจะหิวโซ
ไม่กินจะหิวโซ พุ่นน่ะ <laughs> อ่ามาสรุปกันครับพี่น้องครับวันนี้ตามเวลาเวลา
เสียเงินอีกแล้วติข่อยเอ้ย
นะครับบางหันลงทุนเจ็ดพันนะครับกำไร เดี๋ยวนี้สิเป็นเท่าไหร่เอามาเบิ่งกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้คือทุนนะครับ
นี่เหรอขาดทุนติ
<laughs> หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้สองพันหกครับพี่น้องคร
ขาดทุนสองพันหกพี่น้องเป็นัเท่าใดนี่
บ <laughs> สองพันหกเป็นเก้าพันหก
เก้าพันหกมีไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นในไก่
เออเอา เราสิเราสิไกลขึ้นครับพี่น้องเอาขอบคุณหลาย